ราคาข้าวล่าสุดประจำวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในค่ะ เรามาเริ่มข้าวชนิดแรกกันเลย ด้านแก่ข้าวเปลือกหอมมะลิปี หกสี่หกห้า สุรินทร์ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทต่อตัน โคราช หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน อุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาทต่อตัน ศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้านาปังปี หกห้า นครสวรรค์ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย ถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน พิจิตร เก้าพันสองร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน พิษณุโลก เก้าพันสามร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน สุพรรณบุรี เก้าพันห้าร้อย ถึง เก้าพันหกร้อย บาทต่อตัน อยุธยา เก้าพันห้าร้อย ถึง เก้าพันหกร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปังปี หกห้า สุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อตัน ชัยนาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน ลพบุรี หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี หกสี่หกห้า ขอนแก่นราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทต่อตัน อุดรธานี เก้าพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทต่อตัน สกลนคร เก้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทต่อตัน หมายเหตุ ราคาข้าวเปลือกณความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนโชคดีร่ำรวยทุกท่านจ้า บ๊ายบาย